สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมไมโครเวฟซัมซุงนะครับ อาการเปิดติดนะครับ แต่ว่าไม่ร้อนนะครับ อาการเปิดติดแต่ไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวนะครับมาดูกันครับ นี่ผมได้ถอด คอนเดนเซอร์นะครับ ตัวนี้ออกมา เดี๋ยวจะมาวัดกันครับ ตั้งเลยครับ ไม่ขึ้น ปึ๊บ มันจะขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ขึ้น แล้วก็ลง อันนี้ก็คือใช้ได้อยู่นะครับ แต่ความผิดปกติคือ คอนเดนเซอร์นี่ช็อตลงกาวนะครับ จะวัดให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ปืดนี่ครับแตะดูครับ ปืด นี่ครับ ลองขานี้ดูครับ อันนี้ก็ขึ้นครับ อันนี้คือลงกาวนะครับ ครับลงกาว ครับ ตัวนี้นะครับ ทำให้ ฟิวส์ขาดนะครับ แล้วก็ช็อตอันนี้เขาเรียกว่าช็อตนะครับช็อตลงกาวครับ นี่ครับปกติมันจะไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับนี่ จะวัดให้ดูนะครับ ตัวนี้มันจะอันนี้วัด เลยนะครับ นี่ ตัวนี้ตัวเอาวัดดูครับ ปึ๊บ ครับ ตัวนี้ค้างเนี่ยตัวนี้เสียอยู่นะครับ เสียแต่มาวัดดู ตัวนี้ไม่ลงโครงนะครับไม่ลงกาว ปั๊บ ไม่ลงกาวแต่ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ลงครับ ปึ๊บ ลงครับแต่ผมได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนออกไปแล้วนะครับ คอนเดนเซอร์ นี่ครับตัวนี้ครับอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟิวส์นะครับ10 แอมป์ ครับตัวแมกนีตอนนี้คือเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จะมีตัว test ผ่านฟิวส์ ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปุ๊บ นี่นะครับ อันนี้ ตัวนี้นะครับ เราจะ test ระบบโวลต์ หม้อแปลง ไฮโวลต์นะครับแล้วคอนเดนเซอร์นะครับมันจะส่งไฟออกมา ปกติแล้วมันจะ ถ้าปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ3โวลต์ 3โวลต์ถึงประมาณ6โวลต์นะครับ ถ้าต่ำกว่า3โวลต์นี่ก็หม้อแปลงอาจจะมีปัญหานะครับ หรืออุปกรณ์พวกฟิวส์นะครับฟิวส์ตัวนี้นะครับ อาจจะขาดนะครับ แล้วก็ตัวคอนเดนเซอร์นะครับ เดี๋ยวนะครับลองมาดูครับตัวนี้ผมจะ ใช้ชิปแอม ใช้ชิปแอมนะครับ นี่ครับตั้งไป โวลต์ ตั้งไปโวลต์ นะครับ ตั้งไปโวลต์ โอ้ ถ่ายคนเดียวครับแป๊บนึงครับ ปึ๊บได้แล้วครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบปลั๊กนะครับ จะติดนะครับอันนี้ติดแล้วปึ๊บ นะครับ จิ้มตรงนี้นะครับ จิ้มไว้นะครับ จิ้มไว้ปุ๊บ ผมจะอันนี้นะครับ แก้วน้ำ นี่แก้วน้ำครับ แก้วน้ำใส่นะครับ ตั้งไปอยู่ที่ 450 วัตต์ ครับ ลองมาหมุนดูนะครับ ปึ๊บ 1 นาทีนะครับ ติดแล้วครับ เนี่ย ตอนนี้กินอยู่ 6.9 โวลต์นะครับ อันนี้ปกติอยู่ครับ 6.9 โวลต์ นี่ครับ ตอนแมกนีตรอนทำงานนะครับ ตัวนี้ test นะครับ test หม้อแปลงกับคอนเดนเซอร์ ที่จะไปหาแมกนีตรอนตัวนี้นะครับ นะครับ อันนี้ตัดแล้วครับ เดี๋ยวรอทำงานครับ นี่ครับ ทำแล้วครับ 7 จุด นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ 7.6.9 โวลต์ 9 6.7 7 โวลต์ อันนี้ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ไม่เกิน 8 ประมาณ น่าจะไม่เกิน 8 นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับ นะครับ อันตรายครับ ถอดปลั๊กออกครับ ทีนี้ก็จะต่อเข้ากับตัวแมกนีตรอนนะครับ ปึ๊บ ครับ เสียบเข้าเลยครับ ปึ๊บ ทีนี้เราก็มาจับแอมป์นะครับ ตัวนี้มาจับแอมป์นะครับ ตัวนี้ 10 แอมป์ มันจะอยู่ประมาณไม่เกิน น่าจะไม่เกิน 8 นะครับ ปึ๊บ ติดแล้วครับ น่าจะไม่เกิน 8 ดูก่อนครับ ตั้งก่อน อ่ะ อยู่ประมาณ 6 แอมป์นะครับ 5 ถึง 6 แอมป์นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ซัมซุง ครับ อาการคอนเดนเซอร์ช็อตนะครับ ครับ เพื่อนๆ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้เพื่อนๆก็ลองเช็คดูนะครับ เช็คคอนเดนเซอร์นะครับ นี่ เช็คหม้อแปลงไฟจากหม้อแปลงจากคอนเดนเซอร์ออกมาจ่าย แมกนีตรอนนะครับ ว่ามันได้ 3 โวลต์ถึงประมาณ 7 โวลต์หรือเปล่านะครับ นี่ครับ ก็กินอยู่ประมาณ 5.9 6 แอมป์นะครับ 5.9 แอมป์ 6 แอมป์ อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วครับ เนี่ย เสร็จแล้วครับ ก็ลงทุนไปอยู่ประมาณ 100 บาทนะครับ นี่ครับ มีฟิวส์ มีคอนเดนเซอร์นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ แต่เพื่อนๆคนไหนไม่มีประสบการณ์ก็น่าจะให้ช่างนะครับ เรียกช่างมาซ่อมนะครับ หรือไปส่งที่ร้านนะครับ มันจะได้ไม่อันตรายนะครับ ครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตามด้วยนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ปึ๊บ ลองดูครับว่ามันจะร้อนไหม ว้าว อู้ครับ ร้อนครับ ร้อนครับ ครับ เป็นฟองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ในแก้วนี่เป็นฟองนะครับ ร้อนมากครับ นี่ครับ ใช้ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ร้อนครับ วันนี้เสร็จแล้วครับ จะเอาไปส่งแล้วครับ นำไปส่งลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ